สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้องเฮานะครับ ย่างเลาะเบิ่งนะครับต้นไม้ต้นไหลนะครับ หลังจากที่เฮาปลูกไปนะครับบ่ทันได้โดนนะครับอันนี้ก็สิเป็นนะครับ ต้นพะยุงนะครับกับต้นยางนานะครับปลูกติดกันเลยนะครับนี่ นี่ครับเลาะเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็พากันตัดหญ้านะครับเด้อ นะครับ ตัดหญ้านะครับ นี่ก็เป็นพะยุงนะครับเด้อพะยุงก็ใหญ่เติบแล้วนะครับ ก็อีกจักหน่อยก็คุ้ม แต่ซ้ำนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ คุ้มคุ้มมัน นี่ครับทางยางนะครับ บริเวณหน้าสวนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็กำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ ต้นไม้ต้นไหลเฮานะครับ ปลูกเลยครับปลูกลูกปลูกทั่วทีปทั่วแดนนะครับปลูกอย่างเดียว เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตะคงตะไคร้ก็มีนะครับเด้อนี่ ขอบสระบริเวณทั้งรอบทั้งในก็ตัดตัดหญ้าตัดยูนะครับ นี่แหละ พยุงนะครับนี่เห็นปะ พยุงเฮานะครับ พยุงเฮาก็ต้องมาตัดแต่งกิ่งน้ำเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยให้เขา ขึ้นไปนะครับเฮาก็เพื่อว่าให้เขาต้นตรงนะครับลำต้นตรงแล้วก็ ขึ้นไปเฮาก็ต้องตัดแต่งกิ่งอย่างที่ผมตัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่มีอีกหลายนะครับที่ที่เฮาต้องได้ตัดแต่งกิ่งนะครับเด้อ เนี่ย อันนี้ก็พยุง ไหหลำก็เพิ่งปลูกลงไปนะครับบ่ทันได้โดนปานใดนะครับ นี่ นี่ครับ พยุงไหหลำนะครับนี่ ส่วนต้นทุเรียนนั่นบ่เป็นตาได้กินดอกพี่น้องเด้อเบิ่งเอารถนี่ นี่แหละแตกใบไม้อยู่จังซี่แหละครับเบิดปียางศาสตร์นะครับ เป็นสวนเกษตรนะครับเชิงเกษตรนะครับ เกษตรเชิงมั่วนะครับปลูกผสมผสานนะครับ ข้างนอกนะครับเป็นพยุงนะครับ ขี้เหล็กนะครับบักม่วง นี่ แบบปานีตไปเลยนะครับนี่ พวกคงพวกคาเขาก็ปลูก อันนั้นมะฮอกกานีนะครับปลูกทดแทนหมู่ที่ว่าเขาปลูกแล้วต้นไม้มันบ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นพยุงนะครับเด้อพยุงนี่ พยุงพยุงนี่โตเร็วนะครับพี่น้องสร้างความร่มรื่นให้เรา ได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ ปลูกแกมกันไปนะครับผสมผสานกันไปนะครับพวกพยุง ต้นแดงนะครับต้นแดง นี่ มีทั้งดอกไม้นะครับ อันนี้บักขามเปียเลยครับคือว่าบักขามเทศนะพี่น้องมันเกิดเองบ่ทันได้รู้รสชาติของเขานะครับว่ามันเป็น บักขามเทศหวานหรือว่าฝาดนะครับถ้าหวานเขาก็จงไว้แต่งภูมิ แต่งภูมิแต่งหยังให้เขานะครับนี่ อันนี้ก็เป็นพยุงนะครับนี่ ลำต้น โตแล้วนะครับ ส่ำแขนเด็กน้อยแล้วนะครับนี่พยุงแป๊บเดียวนะครับ นี่แหละเป็นพยุงนะครับ นี่พวกหญ้าพวกยูนะครับ ต้นแดงนะครับต้นแดง อันนี้ก็เป็นมะฮอกกานีนะครับนี่ ที่เขาปลูกไว้นะครับปลูกไม้ไม้นี่แหละพี่น้องนี่ มะฮอกกานีนะครับ ก็ต้องได้น้ำเก็บข้างต้นอีกด้วยครับเด้อ เขาต้องได้น้ำเก็บข้างต้นอีกนะครับ เพราะว่า บางครั้งเครื่องตัดหญ้ามันเข้าใกล้นะครับเดี๋ยวมันสิตัดตัดต้นไม้เฮานะครับซึ่งเฮามันเป็นการเสียเวลาในการปลูก ปลูกเพิ่มหรือว่าปลูกใหม่อีกนะครับ ถ้ามันต้นไม้ใหญ่แล้วถ้ามันตัดนะมันก็แค่เข้านิดเดียวแต่ว่าถ้าต้นไม้น้อยนะครับ เวลาเขาตัดหญ้าถ้ามันเข้าน้อยเดียวมันก็ขาดไปทั้งต้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นพยุงนะครับนี่ใหญ่เร็ว นี่ อันนี้ต้นบักเสียวนะครับเห็นป่ะพี่น้อง อันนี้มันเกิดเองนะพี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้ตัดทิ้งนะครับปล่อยเขาขึ้นเลยนะครับต้นส้มเสี้ยวนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ต้มปลากระเสียบนะครับแล้วต้นบักส้มเสี้ยวนะครับ อืม โชคดีครับพี่น้อง เป็นตาใส่ต้มปลาพอดีเลยนะครับโชคดีแฮง แต่ต้นบักส้มเสี้ยว ใส่ต้มปลานี่ หลายๆคนอาจสิจำได้นะครับแต่ว่าเด็กน้อยรุ่นหลังผมบ่รู้ว่ามันสิรู้จักบ่นะครับเด้อต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เพราะว่าราก พวกกิ่งก้านหรือว่าพวกงาของเขาเนี่ยมันสิเหนียวมากนะครับต้นบักส้มเสี้ยวนี่ คือมันมันมันสิเป็นคล้ายๆเถาวัลย์นะครับกะกึ่งเถาวัลย์แหละครับพี่น้องเพราะว่ามันสิเป็น เป็นโคมันสิคือคล้ายๆเถาวัลย์นะครับต้นส้มเสี้ยวมันสิ เป็นงาโค้งไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับสานกันอยู่ดอก นี่ตอนเป็นเด็กน้อยนะครับพี่น้องอาจจะจำได้เคยขึ้นเล่นต้นบักส้มเสี้ยวบ่ครับ นี่แหละชนิดนี้แหละ นี่แล้วใบของเขานะครับเอามาใส่ต้ม ต้มปูต้มปลาต้มไก่ก็ได้นะครับเพราะว่ารสชาติของใบ ใบบักส้มเสียวนะมันที่มีรสชาติส้มนะครับหรือว่าเปรี้ยวนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้เขาไม่ได้ปลูกนะครับเด้อนี่ บ่ได้ปลูก นี่ผมเห็นตั้งแต่เขาเป็นต้นน้อยๆนะครับตั้งแต่เขาเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับนี่ แล้วมามื้อนี้ครับเขาท่วมหัวผมเลยเด้อครับเขาโตวันโตคืนนะครับนี่นี่แล้วผมก็สิบ่ทิ้งเขานะครับปล่อยเขาใหญ่อยู่นี่ละ ปล่อยเขาใหญ่อยู่นี่เพื่อว่าให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งเขาอาจสิบ่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ นี่ เป็นต้นบักส้มเสี้ยวนะครับ หญ้าก็บ่ทันได้หล่อนดีปานใดนะครับเขาก็ต้องมา เอาออก ออกตามหลังอีกนะครับนี่เพราะว่าตัดจำหลายมันก็สิไปตัดโคนนะครับนี่ ต้องแต่งกิ่งขึ้นนะครับต้นบักส้มเสี้ยว ส่วนฝั่งทางนี้เดี๋ยวสิอัปเดตต้นนี้ให้เบิ่งนะครับเด้อท่วมหัวยันมือผมแล้วนี่ ต้นแดงต้นนี้บ่ทันพอปีอยู่นี่ ใหญ่เร็วคักพี่น้องนี่เห็นบ่ต้นแดงต้นนี้ โตเร็วมากนะครับนี่โตเร็วมากอีหลี นี่สำหรับต้นบักเสี้ยว ต้นบักส้มเสี้ยวนะครับ แล้วก็ต้นแดงนะครับต้นแดง อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วยบ้านเฮาธรรมดา นี่นะพี่น้องเฮ็ดเกษตรวนไปนะครับ เกษตรผสมผสานเฮานะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับเด้อกำลังขึ้นกำลังงามนะครับเดี๋ยวเอาต้นฮอกกานีมาใส่อีกนะครับ ต้นนั้นเด็กน้อยมันตัดไปนะครับ อันนี้ก็ต้น ไอ้นั่นนะครับ ทั้งต้นแดงผสมกันเลยกับต้นอันนี้แหละ ต้นตะเคียนนะครับตะเคียนทอง ผสมผสานกันเข้ามาเลยนะครับ มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ซึ่งทุกคนสามารถปลูกได้นะครับ ปลูกเห็ดแบบนี้ได้อันนี้บ่ทันได้มาเคลียร์หยังนะครับนี่ ก็คือปลูกเอ้ยตัดตัดตัดบ่ทันได้มาแต่ง แต่งนั่นแต่งนี่นะครับ คือมันต้องเข้าโคนต้นไม้เบิดนะครับตัวนี้ นี่แหละ ต้นแดง เราต้องมาดึงออกจากโคนเขาอีกนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับบริเวณหน้าสวนเขาเด้อนี่พยุงก็ใหญ่เติบเลยนะครับ ซึ่งมองออกมาจากฝั่งนอกนะครับก็จะเห็นนะครับชัดเจนว่ามีต้นพยุง ต้นไม้เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ต้นแดงใหญ่โตแล้วนะครับนี่ เนี่ยเขาสามารถถอนได้นะครับลกได้ เลยนะครับ นี่นะครับ ก็หลายนะครับหลายหลายชนิด หลายชนิดเติบนะครับนี่ ต้นไม้ต้นไหลเฮา หลากหลายนี่เลี้ยงกันสับลาบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกจานนะครับดอกจานเรา เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับต้นดอกจาน ต้นดอกจานกับดอกงามอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าต้นของเขาก็ใหญ่เติบนะครับเด้อ ต้นดอกจานเฮา ส่วนทั้งนี้ก็นี่แหละครับเลี้ยงกันใส่ลายมีแต่ต้นไม้ต้นไหลนะครับ ปลูกเรื่อยๆครับปลูกลงไปเรื่อยๆแล้วแต่นะครับตามมีตามเกิด แต่ว่าก็ส่วนมากก็ รอดแทบสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าส่วนมากถือตัดมากกว่าเวลาเขาตัด ตัดต้นนะครับเออตัดตัดหญ้าตัดยูมันจะถือ ถือตัดลำต้นนะครับนี่ นี่ก็เป็นต้นแดงนะครับ นี่พี่น้อง เฮ็ดไฟแล้วครับ เพื่ออนาคตนะครับปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ในอนาคตมันจะได้ นะครับมีต้นไม้อ้อมสวนเฮาเลยนะครับ อันนี้ก็พยุงนะครับนี่พร้อมกับต้นดอกไม้สวยๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีพืชกินได้ด้วยนะครับ เป็นไม้พืชกินใบก็เป็นขี้เหล็กนะครับนี่เห็นปะคือคือแล้วก็มีพยุงพยุงนะครับ นี่พืชพยุงใช้ฉอยนะครับ เป็นนะครับเอาไป เป็นเครื่องประดงประดับได้เบิดนะครับพยุงนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชกินใบเฮานะครับพวกขี้ลงขี้เหล็กดอกไม้อันนี้ก็เป็นพยุงอีกนะครับนี่พยุงอีก พยุงอีก นี่คือหลากหลายครับพี่น้องหลากหลายหลายชนิด มัน มันหลายนะครับ นี่ก็เป็นต้นแดงเขานะครับ ต้นแดงพร้อมต้นพยุงนะครับ นี่ ก็ห้อยตัดหญ้าอยู่แต่ว่าก็ต้องได้เก็บเก็บงานนำก้นอีกคือเก่านะครับพี่น้อง บางครั้งมันหกนะครับ เราก็ต้องเก็บงานนำก้น นี่พี่น้อง ก็ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เพราะว่าก็ตัดนะครับเพิ่งตัดเมื่อวานนี่ครับหญ้า แล้วก็สิตัดเรื่อยๆอันนั้นก็สิเป็นดอกไม้โดยส่วนมากนะครับเด้ออันนี้กันน้ำนะครับแล้วก็สิมีปลูกไผ่กันน้ำ กันดิน พังนะครับเป็นไผ่ กิมซุงนะครับนี่หลายต้นนะครับไผ่กิมซุงนะครับอัปเดตให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่แหละ ปลูกไปเรื่อยๆครับสวนเกษตรเฮา เฮาบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดมื้อเดียวมื้อหนึ่งได้นะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับเด้อผมสิบอก ถ้าใจบ่รัก ยากอยู่นะครับการเฮ็ดเกษตรผมสิบอกให้ หนึ่งหัวใจสำคัญนะครับสอง ทุนเฮาก็มีจักหน่อยพอได้ซื้อต้นไม้ต้นไหลนะครับพี่น้อง นั่นแหละที่สำคัญก็คือรักใจรักนะครับใจรัก ต้องมีใจรักนะครับในการเฮ็ดเกษตรพี่น้องต้นไม้เฮากำลังงามเลยนะครับพี่น้องเห็นบ่ นี่พี่น้อง แล้วก็มาตัดหญ้าตัดยูนะครับ กล้วย กล้วยนาคครับพี่น้องบ่แม่นกล้วยด่างเด้เขากำลังฮิตกล้วยด่างนะครับแต่ว่าเฮาบ่มีกล้วยด่างดอก มีแต่กล้วยนาคอยู่นี่ล่ะสามต้น กล้วยนาคเฮา มีประมาณสามต้นนะครับกล้วยนาคแต่ว่าก็บ่ไปไสมาไสอยู่ท่าเก่าอยู่นี่แหละ กล้วยนาคก็ได้ นี่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นพวกไม้ไม้เลื่อยนะครับ ปลูกผสมกันไปเลย นี่ อัญชันนะครับอัญชัน นี่คือดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชัน เห็นไหมพี่น้อง ดอกอัญชัน ลวกกระแซบนะครับนี่ สะออนแต่ต้นส้มเสียวแล้วพี่น้องมันดวงดีครับมันเกิดเองนะครับพี่น้องดวงดีแฮง เกิดเองแถม ใช้ประโยชน์กับต้นส้มเสียวได้พร้อมนะครับให้ร่มให้เงาอย่างดีนะครับแถมมันใบเขาใส่ต้มปลาต้มหยังก็ได้เบิดนะครับนี่ ต้นส้มเสียวเฮานี่ พอดีเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องด้านข้างก็ตัดหญ้าตัดยูลงไปแล้วก็เป็นเป็นน้ำนะครับฝั่งนั้นก็เป็นไผ่กำลังขึ้นนะครับเต็มเลยไผ่เฮา ไผ่แล้วก็เป็น น้ำนะครับนี่ที่ผมเก็บบักหอยพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วบักหอยเชอรี่ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องอัปเดตอัปเดต นะครับเพื่อ ให้หลายๆคนเกิดแรงบันดาลใจนะครับให้หันมานะครับอยู่ อยู่บ้านอยู่ช่องนะครับเมื่อมีโอกาสหรือว่า เฮ็ดงานอิ่มตัวอยู่ในเมืองนอกเมืองนาหรือว่าอยู่ อยู่ในเมืองต่างจังหวัดในกรุงทอกรุงเทพเพราะว่ายุคยุคโควิดนะครับสิได้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า แต่เฮ็ดอิหยังมันสำคัญที่สุดนี่คือกับหัวใจหลักก็คือการเกษตรนะพี่น้องเด้อ ผมว่านะครับ เมื่อถึง จุดจุดสำคัญนะครับ นี่แหละเมื่อเกิดวิกฤตนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือนี่แหละครับ การ เฮ็ดเกษตรแหละครับ เพราะว่าเกษตรบ่อึดบ่อยากนะครับ เกษตรมีแต่อยู่แนวอยู่แนวกินนะครับ นี่จั่งซี้แหล้ว ขี้ลงขี้เหล็กเขามีทุกอย่างอีหลีนะครับนี่อยู่ในนี่อยู่ในสวนเฮานะครับพี่น้อง ซึ่งซึ่ง ซึ่งหา ได้จากพื้นที่ บ้านนอกเฮานะครับ คือเฮามีที่บ่หลายเฮาก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ พี่น้องเด้อ นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ